สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนกนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูนกนะคะ แต่งตัวเป็นตัวอะไรเอ่ยเด็กๆ ตัวอะไรนี่ตัวอะไรคะเด็กๆ ช้างใช่ไหมช้างก็คือ elephant นั่นเองนะคะ แต่คลิปวันนี้นะคะ คุณครูนกนะคะ จะมาทบทวนเรื่อง color นะคะ color คืออะไรคะเด็กๆ color ก็คือสีนั่นเองนะคะเด็กๆลองมาดูกันนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ที่เด็กๆนะคะต้องรู้และต้องท่องนะคะเริ่มจากสีแรกเลยนะคะ red สีแดง yellow สีเหลือง pink สีชมพู green สีเขียว orange สีส้ม blue สีฟ้า purple สีฟ้า purple สีม่วง black สีดำ brown สีน้ำตาล white สีขาวนะคะ วันนี้มีสีทั้ง 10 สีนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ลองดูแล้วก็ท่องคลิปกันนะคะเด็กๆลองท่องกันดูนะคะวันนี้คุณครูนกนะคะ ต้องขอตัวเด็กๆลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย